รางวัลเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนม กลุ่มสาขาวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ดร.พิศุทธิ์ กิติศรีวรพันธุ์ ดร.วิสุทธิ์ กิติศรีวรพันธ์ เริ่มรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านขามเตี้ย อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2534 จากนั้นได้รับตำแหน่งให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้นตามลำดับ โดยได้รับแต่งตั้งเป็นครูใหญ่โรงเรียนบ้านดอนมงคล อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2540 ครูใหญ่โรงเรียนบ้านดอนบาก อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2543 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนบาก อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2546 ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านน้อยทวย อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2551 ผู้อำนวยการโรงเรียนชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2553 ผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เมื่อปี 2557 ผู้อำนวยการโรงเรียนเชี่ยวชาญ โรงเรียนชัยบุรีวิทยาคม อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2561 รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต 2 เมื่อปีพ.ศ. 2563 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาปทุมธานีเขต 2 เมื่อปีพ.ศ. 2563 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสิงห์บุรี อ่างทอง เมื่อปีพ.ศ. 2565 ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม เมื่อปีพ.ศ. 2565 และปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการเขตตรวจราชการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครพนม ดร.พิศุทธิ์ กิติศรีวรพันธุ์ ได้รับเข็มทองคำครุสภาดุษฎี ประจำปี พ.ศ. 2558 ข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี 2560 ผู้บริหารการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดสระแก้วยอดเยี่ยม ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดสระแก้วประจำปี 2565 ผู้บริหารการศึกษาดีเด่น ประจำปี พ.ศ. 2565 ชนะเลิศประเภทผู้บริหารกลุ่มผู้บริหารการศึกษา ด้านการยกระดับคุณภาพการศึกษา การนำเสนอผลงานตามโครงการ ความเป็นเลิศในการจัดการการศึกษาของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2566 ศิษย์เก่าดีเด่น และศิษย์เก่าผู้ทรงคุณค่า ประจำปีพ.ศ. 2567 ด้านสร้างคุณประโยชน์แก่สังคม ชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และเข็มกระทรวงศึกษาธิการประเภท ผู้เห็นสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติ ผู้เป็นการเชิดชูเกียรติความภาคภูมิใจในการอุทิศตนต่อวงการการศึกษาและกระทรวงศึกษาธิการ ประจำปีพ.ศ. 2568 นับได้ว่า ดร.พิศุทธิ์ กิติศรีวรพันธุ์ เป็นผู้มีบทบาทสำคัญยิ่งในการพัฒนาการศึกษาจนประสบความสำเร็จด้วยฉันทะ วิริยะ และอุตสาหะ จนเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดอันประเมินค่าไม่ได้ และปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนอย่างกว้างขวาง ดังนั้นจึงมีมติให้ ดร.พิศุทธิ์ กิติศรีวรพันธุ์ ได้รับพระราชทานรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติพระธาตุพนม สาขาการศึกษาประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อเป็นเกียรติประวัติสืบไป ดร.พิศุทธิ์ กิติศรีวรพันธุ์